สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ มาดูเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับผม เดี๋ยวดูรายละเอียดกันเลย เป็นเหรียญเสมาลงยาสีฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับผม รายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็ห่วงหูเหรียญกลมนะครับ ส่วนซุ้มบนนะครับ ก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับ จะมีเม็ดจุดไข่ปลานะครับ อยู่ด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฝั่งซ้ายนะครับ เจ็ดเม็ดนะครับ แล้วจะมีจุดเม็ดอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนฝั่งขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหมือนกันนะครับผม เป็นเม็ดกลมๆนะครับ หูเหรียญกลมไม่ได้เจาะรูนะครับ พื้นหูเหรียญเรียบนะครับ ส่วนกระหนกข้างนะครับ เป็นลวดลายดอกไม้นะครับ พื้นเหรียญนะครับ ลงยาสีฟ้านะครับ และจะมีอักขระยันต์อยู่ข้างองค์หลวงพ่อนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ถัดลงมาก็จะมีไก่นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ อยู่ด้านล่างองค์หลวงพ่อจะเป็นชื่อนะครับ ปั๊มชื่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ องค์หลวงพ่อก็จะนั่งอยู่บนอาสนะนะครับ มือทั้งสองข้างวางอยู่บนหัวเข่า ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ส่วนนิ้วเท้าจะเห็นชัดเลยนะครับ ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ ตรงสังคตินะครับ ก็จะเป็นลายเส้น ลายเส้นตรงลายต่อผ้านะครับ ผ้าสังคตินะครับ สองเส้นนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ จะชัดเจนเห็นดวงตาเม็ดกลมเลยนะครับผม นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ คลิกไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็น พัดยศนะครับ ที่เด่นชัดแล้วก็มีอักขระยันต์ อยู่ด้านข้างของพัดยศนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะเป็นอักขระยันต์ทั้งซ้ายขวานะครับ อยู่ด้านข้างพัดยศเหมือนกันนะครับ พื้นเหรียญนะครับจะเรียบนะครับผม ส่วนตัวหนังสือนะครับ จะปั๊มนะครับ เลื่อนเศรษฐีหมื่นล้าน อายุ เก้าสิบเก้า ปี พระครูนิวิต ปุญญากร วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โค้ดนะครับจะตอกอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เป็นโค้ดเลขยันนะครับ อักขระยัน ส่วนทางด้านขวานะครับจะเป็น หมายเลขนัมเบอร์เหรียญนะครับ หนึ่งสอง หกหนึ่ง นะครับ รายละเอียดของพัดยศนะครับ ชัดเจนคมชัดนะครับ ดูด้านข้างกันบ้างนะครับผม ด้านข้างเหรียญนะครับ รอยตัดด้านข้างด้านข้างเหรียญนะครับ ตัดจากด้านหน้าเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ เราจะเห็น ครีบคมๆนะครับ อยู่ตรงหูเหรียญนะครับ ทางด้านขวามือเราจะชัดเจนหน่อย ดูเส้นรอยปั๊มนะครับ ขอบเส้นบังคับขอบนะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เหรียญนี่ก็เป็นเนื้อชนวนนะครับผม มาให้ชมกันนะครับ ส่วน กล่องด้านหน้านะครับ เหรียญเสมาเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ แอดพระเครื่องก็มาให้ชมกันนะครับผม ก็ เหรียญนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ